พี่จะมาอัดคลิปนะคะ สอนเกี่ยวกับการ follow IG เนาะอันนี้คือหน้า IG ทั้งหมดนะคะ ก็ให้ดูตรงนี้เนาะผู้ติดตามเห็นไหมผู้ติดตามของพี่มากกว่าคนกำลังติดตามนะคะทำยังไงก็คือตรงเนี้ยมันเป็นการให้น้องๆอ่ะไป follow IG ของคนที่มีคนติดตามตรงเนี้ยเยอะ เวลาที่เรา follow นะคะ ตรงนี้ต้องมากกว่าตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันใกล้จะเต็มเท่ากับตรงนี้แล้วอะให้หยุดแล้วทำการ unfollow ตรงนี้ออกไปให้เหลือศูนย์นะคะ นี่นะ นี่คือ IG ของพี่นะ เห็นไหม9,015 คน คนติดตาม 2,012 2,812 คนนะคะทำยังไง อ่ะ ให้เรานะคะไปหาร้านค้า นี่คือร้านค้าที่พี่กำลัง follow อยู่เนาะ เห็นป่ะ คนติดตามของเขาอยู่ตรงนี้คือผู้ติดตาม 22,600 22,600 คน เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้หนึ่งที เห็นป่ะ อ่ะ เรามาโหลดนิดนึงนะ แล้วก็นี่นะ ก็คือร้านมันจะอยู่ตรงนี้ ให้เราไปเลือก follow ร้านค้า ห้าม follow คนนะคะ ให้ follow ร้านค้าเนาะ อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นร้านค้า สมมติว่าพี่ยังไม่ได้กด follow อ่ะ พี่กด follow ไปแล้ว ทีนี้ก็ดูนะตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้คลิกไปหนึ่งทีด้วย ถ้าตรงข้างล่างตรงช่วงตรงเนี้ยมันมีร้านค้าอยู่ ห้ามทำการ follow คนที่เป็นเกี่ยวกับทางสำนักนะ มันถือว่าเป็นการไปแย่นิสัยไม่ดีอย่าทำนะคะ ก็ให้เข้าไปกด follow ถ้าไหนไม่มีก็ข้าม เราก็เลือกอันที่มันมีเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นป่ะ เนี่ยก็คือเขามีเห็นป่ะ เนี่ยมีข้างในนี้เหมือนกัน ให้กดตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ พอกด follow ตรงนี้ปุ๊บ ให้กดตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วมากดตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ออกทำให้มันครบ 50 คนนะคะ แล้วก็เว้นเนาะ แล้วก็เว้น แล้วก็เริ่มทำการ follow ใหม่ คือการ follow อ่ะ มันจะดูง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าร้านเนี้ยคนเยอะก็จริง แต่พอเรากด follow ไปแล้ว แล้วมีคนอ่ะ ตอบกลับเรามาไม่ถึง 30 คนในหนึ่งครั้งที่เรากด หรือสมมุติว่าเรา follow ไปอ่ะทุกชั่วโมงเลย หรือไม่งั้นก็เลือกจากตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ได้เนี่ย คืนนี้ก่อนนอนลองทำ follow ดูก็ได้ แล้วก็ตื่นเช้ามาลองดูซิคนตอบกลับถึง 50 คนไหมหรือ100คนไหม มันมีนะถึง ถ้าสมมติว่าคนตอบกลับเรามาเรา follow ไปเยอะแล้วอะแล้วคนไม่ตอบกลับมาเลย ให้เปลี่ยนร้าน หาตรงนี้เยอะๆใหม่ แล้วเปลี่ยนร้านให้ทำการ follow แค่ช่องตรงกลางนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาตอบกลับมาก็ให้เราทำ follow ร้านนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราทำเสร็จปุ๊บ ถ้าตรงนี้มันเริ่มมากกว่าตรงใกล้จะถึงจะเท่าตรงนี้แล้วอะให้หยุดแล้วทำการ unfollow ตรงนี้ออกไปให้เหลือศูนย์แล้วเปลี่ยนร้านใหม่นะ เพราะว่าถ้าเราใช้ร้านเดิมเราจะไม่รู้ว่าร้านนี้เรา follow ไปหรือยังนะคะ อันนี้คืออันที่ทำ IG นะ